สวัสดีครับน้องเอมาแล้วสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนะครับน้องเอทุกผู้ทุกคนครับผม น้องเอมาแล้วครับมื้อนี้มากินตำบักหุ่งยั่วๆจากกับผักกรอบๆจ้า เอามื้อนี้คือเป็น มิดมิดคือเป็นแบบ ผู้เดียวมื้อนี้เต้เพราะว่าพี่แก้วเพิ่นกลับแล้วนะครับก็ได้อยู่คนเดียวนะครับ ก็เลยมากินตำบักหุ่งยั่วๆจ้ามื้อนี้เพิ่งมาถึงบ้านก็เลยได้อัดคลิปนะครับผม นั่งอยู่ก่อน ได้ยังกินเนาะพี่น้อง อืม แซ่บๆคือเก่า มาแล้วครับ อืม ขนมเส้น ขนมเส้นขายให้เราด้วยครับขนมเส้น กิน ผักกรอบๆพี่น้อง แซ่บ หมูยอย่าง มาเลยพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับ น้องเอกเพิ่งแยกจากพี่แก้วนะครับ กลับไปส่งพ่อแล้ว จะรีวิว ยืมกันนังโดนนะพี่น้องเนาะ แป๊บเดียวอีหลีครับ เวลาแห่งความสุขเวลาแห่ง ความบันเทิงสินะครับแต่อยู่กับเพื่อนก็มีความสุขครับกับพี่แก้ว เพื่อเป็นผู้หญิงที่ เก่งครับเป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่ใจดีแล้วก็ เป็นผู้หญิงที่ โอบอ้อมอารีนะครับเมตตาด้วย ถือว่าเป็นคนดีที่สุดละครับที่น้องเอกแบบ ที่รู้จักมารองจากแม่นะครับ ก็ ก็ดีใจครับที่เพิ่นมาหา คือบอกเลยว่า เป็นผู้หญิงที่มีแต่ให้จริงๆครับ เป็นผู้หญิงที่ ที่มีแต่ให้ ให้ให้อหย่าง ให้ความรัก ให้ความเมตตา ให้ความห่วงหาอาทร ให้ ให้การสนับสนุนจังซี่นะครับเป็นผู้ให้อีหลีครับแล้วก็เพิ่นก็บ่เคยมา มาเว้ามาว่า มา เหมือนกับว่า คือบอกง่ายๆครับว่าบ่ได้บ่เคยแบบว่า ไม่แบบว่าต้องมาดูแลฉันนะนู่นเนี่ยฉันให้ไปแล้วต้องมาดูแลต้องมา take care ฉันนู่นนี่นั่นนะบ่ครับ อันนี้แล้วแต่เลยยืมกันยืมกันจังซี่นะครับแบบว่า แล้วแต่เราเองจะไปไหนเลยไปเลยนะไปเลยไม่ต้องมาสนใจพี่พี่ไปเลย ไปเที่ยวไปกินเลยจังซี่นะครับเผื่อพี่อยากพักผ่อนอย่างสินะครับ เป็น ให้จน น้องเอกเกรงใจนะครับ รู้สึกว่า เขาจนเขาจนเกรงใจว่า พี่ครับ ทำไมพี่แก้ว ถึงใส่ใจเราดีขนาดนี้เราไหมควรที่จะดูแล take care ครับเพื่อนสินะครับ แต่เพื่อนกลับดูแลเฮาน้องเอกินข้าว ไปไปกินข้าว น้องเอไปเที่ยวไหน ไม่อยากไปไหนอยากไปเที่ยววัดไหนอยากไปอะไรบอกพี่พี่พาไปไป อยากไปนั่นไปนี่สินะครับ มวน มวนกัน อยู่กับเพื่อนแล้วมีความสุขครับเป็นแบบ เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่มีความจริงใจ แล้วก็น่าเคารพอีกคนหนึ่ง เป็นเอื้อที่แบบว่าโอ้ดีดีดีที่สุดเลยครับดีอีหลีครับพี่แก้วดีดีอีหลีครับ บ่ได้มาย่องเลยครับบ่ได้มาย่องกันบ่ได้มาย่องเอาหน้าเลยพี่น้องแต่มันเป็นอีหลีอย่างที่คนเห็นล่ะครับ ขนาดทุกคนเห็น แค่ในวิดีโอนะก็ยังขนาดนี้ และทุกคนเชื่อไหมครับว่านอกวิดีโอนะพี่แก้วดีกว่านั้นอีกเป็นสิบสิบเท่า บ่ได้มาย่องเลยครับแต่ว่ามันเป็นอีหลี ใครที่อยู่กับพี่แก้วนี่ใครที่เคยรู้จักกับพี่แก้วผ่านมานี่น่าจะรู้จักดี ว่าพี่แก้วเป็นคนยังไง พี่แก้วเป็นคนน่ารักมากจริงๆครับ ขนาดกลับไปยังแบบรู้สึกวิวรู้สึกแบบ มันคือเร็วแท้ เดี๋ยวก็ไปเจอกันกรุงเทพเหมือนเดิมนะครับ แล้วพอกันกรุงเทพเพื่อเก่า ส่วนผู้ใดที่ บ่มักก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า บ่ว่ากัน น้องเอกกับพยายามเฮ็ดคลิปที่มันสร้างสรรค์ที่มันดีครับ เฮ็ดคลิปที่มันดูแล้วมีความสุขดูแล้วสนุกสนานดูแล้วเพลิดเพลินจิตใจผู้ใดบ่มักผู้ใดที่มากดอันไลค์ก็ ก็ขอโทษนำเด้อครับที่เฮ็ดให้แบบ เคียงหูเคียงตาในความสุข ที่เอกออกทำออกมาสินะครับ น้องเอกเข้าใจด้วยครับไม่ได้ว่าเขา เขาอาจจะมีความสุขแบบนั้นก็ได้ที่เข้ามาแล้วเห็นมีคนมีความสุขแล้วเกลียดชังสินะครับ น้องเอกมองโลกในแง่ดีครับ เข้าใจ เขาอาจจะมีความสุขในการกดอะไรก็ได้นะครับ มีบ่จักคนดอก มีบ่จักคน รู้อยู่ว่าผู้ใด อยู่ในใจนี่แหละ คุณมีความสุขคุณก็ทำไป เราก็มีความสุขในทางของเราเราก็ทำของเรา นะครับ บางครั้งเราอาจจะมีความสุขเกินหน้าเกินตาคุณไปอาจจะเขียงหูเขียงตาคุณไปก็ขอโทษขออภัยจ้า นะคะ แต่น้องเอก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ต่างๆเสียสละเวลาที่จะมาคอมเมนต์น้องเอพูดคุยกับน้องเอกับพี่แก้วสินะครับ มีอะไรเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าพี่แก้วอ่านอยู่พี่แก้วจะเข้ามาอ่านตลอด เข้ามาพูดคุยได้นะครับ อย่าลืม เราแล้วก็ฝากอีก ขนมจีนอบแห้งนะครับน้องเอมาแล้วขนมจีนอบแห้งน้องเอมาแล้วห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยนะจ๊ะ ห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยนะครับ ห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยมีหลายสีเลยแปดสีนะครับ นี่ เหนียวนุ่มนะครับเหนียวนุ่มรับรองว่าแซ่บนะครับฝากด้วยนะครับสนใจทัก ไอ ดี ไลน์มานะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สอง หนึ่ง เก้า เก้า หก ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สอง หนึ่ง เก้า เก้า หกฝากนำด้วยครับขนมจีนอบแห้งน้องเอมาแล้วขายคือเก่า เสื้อว่าบริโภคบริโภคบริโภคก็ได้ขายคือเก่าครับผมเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถามเขามาซื้อตลอดนะครับ ทักไลน์เขามาเลย ทักไลน์เขามา น้องเอบอกกัดนะครับทักไลน์เข้ามาได้ทักเราให้มาคุยมาพูดมาคุยกันครับมาโอบมาร่วมกัน นะครับ มาโอบมาร่วมกันพี่น้อง แซ่บ ครับแซ่บ กิน ก็ขอบคุณหลายๆครับ เพชร ก็ขอบคุณทุกคู่ทุกคนนะครับที่ติดตามน้องเอแล้วก็ขอบคุณที่ฮักแพงขอบคุณที่เบิ่งแง่งน้องเอกับพี่แก้วฮักแพงกันนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจ พลังบวกกับน้องเอนะครับ ก็ฝากอีกเรื่องครับช่องนี้ น้องเอไม่ได้เปิด น้องเอไม่ได้เปิดรับรายได้นะครับน้องเอไม่ได้เปิดรับรายได้แล้วนะครับแต่ก็พยายามเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปได้มาคุยได้มาม่วนได้มาซื้อได้มาขายขนมเส้นนี่ ถือว่าเป็นการอุดหนุนน้องเอแล้วกันนะครับรายได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือการขายขนมจีนนะครับผมบริมาเฮ็ดคลิปสร้างรายได้นะครับแต่ว่าก็มาขายขนมจีนอบแห้ง นะครับเพื่อหารายได้พิเศษแล้วกันนะครับผมขอบคุณนะครับที่ทุกคนอุดหนุนแล้วก็ติดตามน้องเอนะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย